ก็ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่อาจารย์รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจเป็นอย่างมากๆเลยนะครับ ที่ลูกศิษย์ของอาจารย์สำเร็จการศึกษานะครับ แล้วก็จบเป็นดุษฎีบัณฑิตที่สง่างามนะครับ จากการที่อาจารย์ได้รู้จักกับพวกเราทุกคนนะครับ พวกเรามีทั้งความ ตั้งใจนะครับ ความมุ่งมานะครับ แล้วก็ความเก่งเฉพาะตัวด้วยนะครับ จนทำให้ประสบความสำเร็จนะครับ วันนี้ก็ขอแสดงความยินดีจากใจของอาจารย์นะครับ ขอบคุณครับ
ก็ตั้งแต่ มาเรียนที่ บี ที ยู เนาะผมเรียนตั้งแต่สมัยปริญญาโทนะครับก็มีเพื่อนที่ร่วมคลาสกันก็จะมีคุณยุทธที่เป็นประธานรุ่นของปอเอกแล้วก็จะมีคุณดาเนาะแล้วก็มีผมที่เป็นร่วมคลาสกันสมัยปอโทพอมาปอเอกปุ๊บเราก็มาเรียนด้วยกันอีกแล้วก็มีเพื่อนร่วมกันอีกก็จะมีพี่ปานแล้วก็จะมีน้องแอลนะครับก็กลายเป็นว่าทั้งหมดเนี่ยเออกลายเป็นเพื่อนที่มีระยะเวลาในการคบค่อนข้างที่เขาเรียกว่ายาวนานพอสมควรก็ถือว่าเป็น เหตุการณ์ที่ประทับใจเราอยู่กันเหมือนกับพี่น้องนะครับ แล้วก็จบออกมานี่มันก็เหมือนกับเป็นพี่น้อง แล้วก็ต่อๆไปเราก็จะเป็นพี่น้องกันตลอดไปนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆท่านอื่นพูดบ้างดีกว่า ใครดีเอ่ย คุณยุทธไหมหรือว่าหรือพี่พี่คุณดา เลี้ยงแถว
พี่ปาน
อ่ะพี่ปานโอเค
ก็เช่นกันครับ ยินดีมากที่มาได้เรียนที่มหาลัยกรุงเทพธนบุรีนะครับ ก็ผมก็จบปโทจากที่นี่เหมือนกันนะฮะแล้วก็มาต่อปเอกโชคดีที่มาได้อยู่ร่วมๆในรุ่นรุ่นเราเราเรียกว่ารุ่นอะไรหกสาม
ของเรารุ่นหกสาม
รุ่นหกสามปเอกนะครับ ก็ดีใจนะที่ได้ท่านประธาน เป็นผู้นำที่ดีเป็นตัวอย่างที่ดี ก็ช่วยนำพาน้องๆช่วย เขาเรียกอะไรช่วยตักเตือน ช่วยเหลือกันจนให้น้องๆในรุ่นเนี่ยจบกันเยอะนะฮะก็ถือว่าเห็นท่านประธานบอกว่าและอาจารย์แจ้งว่าเป็นรุ่นประวัติศาสตร์ของมหาลัย <laughs> นะครับก็ขอบคุณมากแล้วก็ดีใจมากที่ได้มาเรียนที่มหาลัยกรุงเทพธนบุรีครับผม
พี่ยุทธต่อเลยค่ะ
ครับผมสำหรับผมนะครับ อันดับแรกเลย ผมก็ขอแสดงความยินดีนะครับ กับดุษฎีบัณฑิตทุกคนนะครับ ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ ครับก็ภูมิใจนะครับที่เป็น ศิษย์เก่า แล้วก็เป็น ศิษย์ของ บี ที ยู นะครับ แล้วก็ภูมิใจมากกว่านั้นอีกนะครับ ที่ได้เรียนที่คณะบริหารธุรกิจนะครับ มีอาจารย์นะครับ มีอาจารย์ที่มีความเมตตานะครับ แล้วก็มีเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เรียนอยู่ด้วยกันนะครับ ให้ความร่วมมือแล้วก็ สิ่งที่ได้ดีไปมากกว่านั้นคือเรา ได้ connection ที่ดีนะครับ ในเรื่องของการทำงานนะครับ ในเรื่องของเอ่อการได้ มีมิตรภาพที่ดีต่อกันนะครับ ก็ ผมก็แสดงความยินดีกับทุกๆคนนะครับ ขอบคุณครับ
ก็ ดาเองเนาะก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกคนเพื่อนๆอาจารย์ทุกคนนะคะดาเองเนาะเรียนปโทที่นี่รุ่นเดียวกับพี่ยุทธพี่ต้น แล้วดาเองเนี่ยเป็นอ่าเป็นน้องที่มีพี่ๆคอยช่วยเหลือทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็ด้วยที่หนึ่งภารกิจของเรางานเยอะ แต่เราไม่เคยทิ้งเพื่อน แล้วก็ทำตามที่ ท่านประธานแนะนำทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็ถึงวันนี้ ห้า ปีที่อยู่ด้วยกันกับท่านประธานแล้วก็เพื่อนๆ แล้วก็ ที่ดีใจมากที่สุดก็คืออาจารย์ที่ปรึกษาแล้วก็อาจารย์ร่วมคณะที่ดาศึกษาที่นี่ทั้งหมด ห้า ปีกับ บี ที ยู ที่นี่ทำให้ดาเนี่ยมีพลังและมี ความมุ่งมั่นที่ดีนะปัจจุบันนี้ดาก็อยู่ที่นี่และก็ทำ เรียนรู้กับที่นี่เพื่อไปพัฒนาในทางด้านศาสนาอิสลามและตอนนี้ปัจจุบัน ฟาริดาเองก็ได้เป็นผู้นำทางด้านศาสนาของสำนักจุฬาราชมนตรีเป็นประธานฝ่ายกิจการเยาวชนและสตรีของสำนักจุฬาราชมนตรีนะคะก็ ขอขอบคุณอาจารย์ทุกคนแล้วก็พี่ยุทธแล้วก็เพื่อนๆทุกคนที่อยู่ร่วมกันเหมือนพี่เหมือนน้องและก็คอยตักเตือนคอยแนะนำน้องๆทุกคนให้จบและปีนี้ก็ รุ่นหกสามและก็รุ่นหกหนึ่งรุ่นหกสองก็จบพร้อมกันหลายท่านแล้วก็ดาขอแสดงความยินดีกับพี่ๆน้องๆดุษฎีบัณฑิตทุกท่านด้วยค่ะ
เช่นกันค่ะจบเรียนจบปริญญาเอก ดี บี อี ดี บี เอ ที่ บี ที ยู ตรงนี้นะคะ ขอบคุณท่านอาจารย์นะคะ แล้วก็ขอบคุณท่านประธานพี่ยุทธนะคะ ท่านรองประธานพี่ต้นนะคะ ที่คอยช่วยทั้งทางด้านการเรียน แล้วก็ประสบการณ์การทำงานให้ความรู้และสิ่งต่างๆ ในการเรียนการสอนแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ช่วย การเรียนให้จบมานะคะ แล้วก็ รักและศรัทธาใน บี ที ยู ดี บี เอ ค่ะ ขอบคุณค่ะ